ครับผมมื้อนี้ก็มาหาจับกบน้อยเลยครับฝนตกด้วยครับนี่ เห็นแล้วครับตัวหนึ่งมุดหญ้าลงแล้วมุดหญ้าลงแล้ว ใส่ละเห็นเบื้องโตกันนะ นี่ครับที่นี่ละ นี่ครับ กบน้อยครับ เอาไปป่นไปแจ่วครับแซ่บดีกันแหละ นี่ครับ กบน้อยครับรถเหยียบครับผมหาเก็บน้ำถนนใส่เบิ้งกันนะในถุง เต้นออกวะล่ะ อ๋อนี่ครับ กบน้อยครับผม ทั้งกบทั้งเขียดครับ หาขี่รถไต่เอาครับนี่ครับ ไต่น้ำถนนครับฝนตกน้อยๆครับผมไต่ไปเรื่อยๆ ได้แล้วครับผม ครับ กบน้อยครับ นี่ อีกหนึ่งตัว เขาว่าเขียดที่หม้อ ได้แล้วครับ อีกตัว ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ กบน้อย หาขึ้นเมื่อกินขี้เดียนครับผมน้ำถนนเนี่ยครับขี้เดียนกำลังขึ้นครับ นี่ ออกไปเรื่อยๆครับต่อไป เขียดอีโม่ครับ เขียดอีโม่ก็มี กบน้อยก็มี เราตั้งใจหากบครับ ได้แล้วครับผม นี่ครับกบอีกตัว กบน้อย
หักขาไปลูก
ไม่ได้หัก เอาใส่ไปก่อนกำปาก ไปเลย ฝนย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ นี่ครับไต่มาแล้วครับผมได้ เขียดอีโม่ เขียดอีโมอบกบครับ กบตัวเมนกับมีอยู่กบหัวปีครับเนี่ย 2-3 ตัวอยู่ แล้วก็เขียดอีโม น้อยหนึ่งโอเคครับได้ป่นได้แจ่วครับวันนี้ ป่นกบครับมื้อนี้มีเมนูแจ่วกบครับ แจ่วกบหน่อยนะครับบักพริกดิบ มาหาย้อนบักอื้อไปลวกกันครับ หกครับฝนลง ย้อนบักอื้อหลายเลย ทั้งหญ้า หกกระโพด ต้นฝนครับ เดี๋ยวครับหาตัดเอายอดมันก่อนครับ เป็นลวกกิน ครับ ยอดนี้ละ นี่ครับผมตัดมาหน่อยหนึ่งครับมาตัดมาหลายครับ ไปลวกกินครับเดียวเพราะ ยอดบักอื้อยอดฟักทอง แล้วก็นี่มะเขือครับนี่ มะเขือกับพริกครับจะไปตำแจ่วกบน้อยครับผมวันนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ้งแจ่วกบครับ หลังจากที่คั่วเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็ อันนี้น้ำต้มปลาแดกเลยครับเดือดแล้วครับผม กบลงเลย ต้มป่นครับต้มป่นเหมือน มะพริกดิบนี่สิปิ้งเอาเลยครับสิเกี่ยวไปเลย ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย แล้ว แล้วครับต้ม นี่ขัวครับขัวเอาพริกครับ ขัวเอาครับ น้องมันใหญ่ไปไหนวะบ่เคยเห็นเลย
น้องมันใหญ่เติบอยู่ดิ
ไม่เติบอยู่ แล้วครับผม ลงเลยไปเลย
เดี๋ยวจะเอาหมอมาต้มน้ำ
ตำพริกขัวครับ พริกขัวนี่มันหอมเนาะ หอมห่วยๆเลย ต้มบ่เป็นไรขัวเอาหอมแซ่บครับ เขียดวังซี่โตนี่แหละเขียดอีหมู กบน้อย ตำเลยครับตำป่นแหลกๆ ป่นกบ ป่นกบน้ำต้มปลาแดก แจ่วกบน้อยกบใหญ่นี่มันก็สิแซ่บแตกต่างกันนะครับพี่น้องเอ้ย กบน้อยมันก็สิแซ่บไปอีกแบบ ปีละเที่ยครับ ต้องลอง อันนั้นแบบพริกครับแยกไว้ฮะเทียมันเผ็ดปวด เอาต้มลง ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่อง น้ำปลา ผงชูรส ซิมเลยซิมมาเป็น ซิมปนกับซิมเจียวครับ แซ่บเจ้า แต่ว่าแบ่งถ้วยเผ็ดอีก
แบ่งอันนั้นสวยบ่เผ็ดสวยเผ็ด
น้ำพริกน้ำพริกยังเลย น้ำพริกยัง
แจ่วกบน้อย
แจ่วกบน้อย
ทั้งกบทั้งเขียด เผ็ดแบ่งแยกแล้วครับ ทำแยกนะครับเผ็ดและไม่เผ็ดอันนี้แบบเผ็ดครับ อันนี้ของผมเองครับ พริกเยอะ แจ่วได้เลย พริกก่อน ข้าวเหนียวด้วยครับพี่น้องเหมาะขนาดครับ แล้วครับผมแจ่วกบน้อยครับมื้อนี้
ลูกกินเมื่อไหร่ครับ
เอาอันนี้กินข้าว
แล้วครับวันนี้
มันว่า
แจ่วกบครับผม
ฮะ
อันนี้ผักครับผักใส่
แป้งกับบรู้มันกินขนมไปเมื่อกี้
ลวกผัก
หน้ามันเฉยเลย
กินขนมแล้ว
มันว่าที่ภาคที่อุบลน่ะ
ลวกฟักทอง
อืมจองไว้เลย
แง้ มาจ้าคืนละ400ยังก็คืนละพันสองพัน